ตอนนี้ปลากินแล้วครับ ดึงแล้วครับดึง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  ดึงแล้วดึงแล้ว เร็ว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 
เดี๋ยวกดยังไม่ได้เลย ใช่แล้ว
ขาวเนี่ยถึงกระเพาะแล้วตัวนี้
ใส่ลังเดียวนี่วะ
เมื่อกี้มันดึงอยู่ครับเมื่อกี้ อยู่หรือเปล่า ไม่เห็นดึงต่อ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ ยังอยู่ครับ
ดึงได้ปะ
มึงดึงมานะดึงยก เอามือล้วงไว้ด้วย เอาครับไหนโชว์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  โอ้สวยครับตัวอ้วนเลยครับสวยสวยสวย
สวยเลย
ไปกด ตอนนี้2แต้มแล้วครับหมายเดียวครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ในถุงครับ2ตัวแล้วครับหมายเดียว ยอดครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาตกปลาดุกเหมือนเดิมครับผม ก็จะพาพวกมา 3-4 คนครับ ที่มองเห็นนะครับ ฝนก็ตกพึมๆครับตกไม่แรงครับ เดี๋ยวเราก็ไปลุยเลยครับ ว่าวันนี้จะได้กี่แต้มครับผม ลุยเลยครับลุยเลยครับ
หลังของเขาใส่ข้างหน้าเมื่อกี้
โอ้
เนี่ยมันหลอนในที่แรกอ่ะตัวนั้น
สวยสวยครับตัวขาวครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้ขาวตัวใหญ่
นี่ก็เราก็ได้ประมาณ 6-7 แต้มครับตอนนี้
น่ากินอีกแล้วนะ
กูได้แล้วตัวนี้
เสียงดัง
ตัวมือกู3 เทียแล้ว
เราจะเสียงดัง
เฮ้ยเงียบ
เธอจะเสียงดัง เราเสียงดังไหม
แล้วไว้นะครับ
บกินตรงมันบกิน ตกมากินเบ็ดตก มันเงียบเงียบแม่นเหนือจะเบิดอะบ่
ตอด
อันนั้นเจ้ากระปักคือกันบ่
ฝั่งนู้นก็มีคนครับ
มีคนเยอะแยะเลย เห็นเสียง
ป้าไอ้ตัวนี้
กำลังทำหมายครับตอนนี้ เฮ้ยระวังหัวทิ่มลงไปนะเว้ย
ตื้นเนี่ย
สภาพไม้ก็ข้างคลองหญ้ารกๆครับ ตรงขา เริ่มดึงแล้วครับตอนนี้ครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับดึงแล้วครับ เหยื่อมันเล็กเกินใส่ใหญ่ๆหน่อย
โอ้เบิร์ดกูขายไก่ย่างเอาตังค์
ต้องต่อไปอีก
มีตังค์ไหม
โอ้ยฝนก็จะมาอีกวะ
ใส่แล้ว กินหลังเดียว ทำมาได้หลายหลาย
เราจะไปใส่ขอบทางนี้ เอาละเอาละ
วัดเล่น
โอ้ยไม่บิดหาย ดีครับปลาครับปลาดุกครับ โอ้ ครับเดี๋ยวเรามาใส่ต่อครับตรงนี้ ใส่ชิ้นใหญ่ๆเลยทีเดียวนะ
ฮะ
ใส่ชิ้นใหญ่ๆเลย
เดี๋ยวหมด นี่ก็ได้
นั่งเฝ้า เก็บไปได้3 ตัวนะตรงนี้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ยังไม่ถึงนาที
ดูนะ กล้องมันจับครับ ดึงแล้วครับดึงแล้วครับดึงแล้วครับ
เอาแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้ว อยู่หรือเปล่าไม่รู้
อยู่
ยังไม่คืน นี่ครับ ตัวสวยๆครับปลาดุกครับ อะไรของมึง
เอาอีกแล้วลึกอีกแล้ว
ครับเมื่อกี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับแต้มที่3ครับเดี๋ยวเราก็รออีกแต้มหนึ่งครับ ทีเดียวครับ เรานั่งเฝ้าครับแล้วดึงครับ นะครับ กดเริ่มขยับแล้วครับ อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่หรอก เหยื่อมันเล็ก ติดยากแล้ว ไม่อยู่ บันทึกอันนี้บันทึกก่อน เดี๋ยวไปตัดออก ครับเรามาดูสภาพไม้ครับ ตอนนี้เริ่มจะดึงแล้วครับนิดๆแต่ดึงยังไม่แรง น่าจะเป็นตัวเล็ก ครับหญ้ารกๆเราเหยียบจนแหลกหมดครับ ก็สายเลาะครับมากัน 3-4 คนครับผม อันนี้ยังเงียบอยู่
ลึกไหมไปเลย
โอ้ยมีของยอมใจด้วย
อย่าเลยเดี๋ยวคนนั่น
ไม่เห็นหรอก โอ้เอ็มร้อย เดี๋ยวเรามาดูครับได้กี่แต้มนะครับตอนนี้2 4 6ก็ได้6 7แต้มครับตอนนี้ ก็ปลาดุกล้วนๆครับ
เรียบร้อยแล้วครับถ่ายรูปเรียบร้อย
อันนี้เมื่อกี้ก็ขยับอยู่ ยังไม่ดึง ครับสภาพไม้หญ้ารกๆครับ
ล่างเขาไหม
นี่ครับ
ข้างหลัง
โอเคครับแล้วก็ลุ้นแต้มต่อไปครับผม โอ้ยไหน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาหมอปลาเข็ง
โอ้ยตัวใหญ่หลายๆตัวนี้
ก็ไซส์สวยครับ
สวยสวย
ตัวไม่ใหญ่แต่ก็ไซส์สวยครับปลามันไม่ผอมปลาอ้วน
มันหมูมาปลาใหญ่ เออ
ป้ากินเอ็มร้อยไหม
มีบอก
ทีมงานสายเลาะ
โอ้ยเอามาให้ทำไม
ป้าวันนี้ป้าได้กี่ตัวแล้วป้า
เอา โอ้ยได้ตัวเดียวโอ้ยเอออ่ะ
ตัวเดียวเองเหรอ
ไม่เป็นไรโอ้ยยังให้มันไปกินในนั้นอยู่
เอาไหม
อย่างเอาจะปล่อย ปลาเก็บเอาเบิด เอาไปขังปล่อยใส่อ่างไว้แล้วก็ซื้อเหยื่อ
กินไม่ยอมโดน
เอาอีก
เนี่ยคิดว่าปลาดุกกินได้ปลาเข็ง
เก่งแท้ๆเอาละไส้เดือนไปเอาใส่กันมา
ฝนก็จะมาอีกแล้วฝน
เมื่อวานนี้
ก็กิน
ยับใส่ให้ยังมันบ่ออกดอก
โอเคครับก็รอลุ้นครับว่าจะได้ปลาอีกไหม
ปลาส้มเดือด กินเมื่อวานนี้ได้ ปลากระสงตัว
ครับตอนนี้เราก็เก็บของกลับแล้วครับ แต้มสุดท้ายครับ แต้มที่เท่าไหร่ไม่รู้ ตอนนี้กำลังให้ลูกน้องเก็บของกลับบ้าน เดี๋ยวรอปลาขึ้นมาดูครับว่าเราได้กี่แต้มครับวันนี้
รถไง
เอาถุงนั้นมาด้วยเนอะ โอ้
โอ้
ได้หลายแต้มอยู่ครับ
เอาซุปไว้ทำใดเขาก็เห็น
ได้ประมาณ15แต้มครับวันนี้2 ชั่วโมงครับ ทีมงานสายมักเลาะ
นมกินเขาขายที่กี่
เอาเลยเอา YouTube คน
มา
เลือด
มานำกันเนาะ
เดี๋ยว เอาถุงกลับแล้วเดี๋ยวมาส่งเรา จัดเลย
บางทีมันก็กินตะแลง
ถือถุง
ขาย กินตอน4 โมง 5โมง 6 โมงทุ่มหนึ่งเนาะ
โอเคครับวันนี้เราขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับวันนี้ก็ได้ประมาณ 15-16 แต้มนะครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ